สอนวิธีการพับที่คั่นหนังสือเป็นรูปปลาวาฬแบบง่ายๆค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลย กระดาษที่ใช้ขนาด แปดคูณแปด เซนติเมตรนะคะ แล้วก็อีกสองแผ่นเนี่ยก็เป็นสีฟ้าแล้วก็สีขาว อันนี้จะเป็นแผ่นหลักนะคะ แปดคูณแปด นะคะ พับครึ่งนะคะ ใครจะใช้เป็นกระดาษสองสีแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นสีเดียวก็ได้นะคะ พับครึ่งค่ะ แล้ววางแนวนี้นะคะ จากนั้นนะคะ พับครึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยคลี่ออกมานะคะ แล้วพับกระดาษขึ้นไปแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันนะทั้งสองฝั่ง เมื่อเราได้กระดาษออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ คลี่ออกมาค่ะ พับหนึ่งแผ่นนะคะ ลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็สอดกระดาษนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเข้าไปด้านในแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันเลยนะ ทั้งสองฝั่งค่ะ เราก็จะได้กระดาษนะคะ อยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ วางไว้ก่อนนะ จากนั้นนำกระดาษสีฟ้าอีกแผ่นหนึ่งนะคะ มานะ เราจะวาดเป็นหางของปลาวาฬของเรานะคะ นี่เลยค่ะ ก็วาดไปนะคะ ตามความชอบนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตัดตามที่เราวาดเอาไว้นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทากาวนะบริเวณตรงปลายนะคะ นี่แล้วก็เอาไปแปะแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แปะแบบนี้นะคะ ให้เป็นหางของปลาวาฬแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเนี่ยกระดาษ ด้านข้างนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะ เราก็จะตัดให้เป็นแนวโค้งนะคะ ให้เป็นท้องของปลาวาฬค่ะ ไม่ต้องวัดนะคะ เอาให้มันโค้งๆนะ ตามชอบ ตามว่าจะโค้งมากโค้งน้อยนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ ใช้กระดาษสีขาวนะคะ หรือสีครีมที่เราเตรียมเอาไว้นะ อันนี้เราจะทำเป็นน้ำนะคะ นี่แบบนี้นะคะ เราก็มาวาดก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดเลยค่ะ จากนั้นนะคะ นี่ค่ะ เราได้แล้วนะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะ ทากาวนะคะ ที่ปลายของกระดาษนะคะ แล้วก็เอาไปแปะนะคะ นี่ทา ทากาวเสร็จเรียบร้อย นี่แปะด้านบนแบบนี้นะคะ เป็นน้ำที่ออกมาจากหลังของโลมาแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาวาดนะคะ ตกแต่งตาปากให้กับปลาโลมาของเราค่ะ จะใช้ปากกาเมจิกสีดำนะคะวาดนะคะ นี่วาดตานะคะ แล้วก็วาดปากของโลมาของเรานะคะ แบบนี้ค่ะ แค่นี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่คั่นหนังสือเป็นรูปปลาโลมา ใครสนใจนะคะ ก็สามารถเอาไปทำตามกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ